เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไอ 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 ขอโทษ
ไป
พี่ไอขอโทษ
พี่บอย
พี่ไอ
คือแบบว่า
ยังมีเรื่องมาถามอีก
เห็นตั้งแต่มันหลุดจากเท้าแล้วก็ลอยมาเฮ้ยเฮ้ยลงลงไปสุดฤทธิ์มันก็
เห็นเต็มๆอ่ะ
พี่ไม่เห็นเลย
พี่ไอขอโทษ
ฉันไม่ยกโทษให้แกหรอก
รองเท้าหล่นใส่หัวเลยอ่ะ
ขำอย่างนี้อีกนี่นึกออกไหมว่าแคทนั่งกำลังแบบ พี่ไอ้เฮ้ยแล้วก็แบบ
คือพี่ไม่รู้พี่คิดว่าแคทอายพี่ไอ้ไบร์ทมันจะก้นคว่ำอะไร เจ็บเลยอะ
ขอโทษ
อะไรหรอ
ไอ้ไบร์ท
เจ็บป่ะพี่ไอ้
เขาไม่ลังกา
เจ็บมันกระแทก
รองเท้า
ตัวแรง
รองเท้าบิน
รองเท้าพี่ โป้ง
ทำไมทำพี่ไออย่างนั้นอ่ะ
นี่เมื่อกี้เต้นตรงนี้
สมองดับ
ลอยท่าเนี้ยที่เตะขึ้นอ่ะ
แล้วให้ก็พยายามแบบพี่ไอ้พี่ไอ้
ไม่ได้ขำมาก
อย่างเงี้ย
ขอโทษพี่ไอ้
โอ้ยเมื่อกี้ลื่นในห้องน้ำ
คนกำลัง
เอ้า
ฮะ
กำตามสนอง คนกำลังแกล้งคุณครู
โอ้ยชิปอ่ะ
ลื่นที่ไหนเนท
ในห้องส้วม
ล้มไหม
ไม่เป็นไรวะน่ะ
ไปเลื่อนได้ไงอีกอะ
ล้มอยู่แต่ว่า
เอาล้มเหรอ
ฮะ
แต่ว่ากระแทก
แต่กระแทกสะโพกด้านเดิมที่ล้มอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยขนาดแบบช้าๆแล้วนะเว้ยมัน
เฮ้ยกระทบกระเทือนเจ็บไหม
ตอนมันไม่รู้สึกแต่ไม่รู้ข้างในเป็นยังไงเพราะยามันออกน่าจะออกฤทธิ์แล้วอะ
ไม่ระวังหรอวะเนี่ย
ระวังหน่อยดิ
ระวังมาก
แล้วลื่นแล้วลื่นมาแล้วลื่นได้ไง
ตอนจังหวะที่มัน จะเอาทิชชู่บรึดเพราะมันเอียง เพราะมันติดอันเนี้ยมันเอียงยากอะบรึดโอ้โห
มันไม่มีแรงอ่ะ
ขาซ้ายมันนั้นน่ะมันนั้น เหมือนตอนที่ล้มวันนั้นแหละขาซ้าย
ขาซ้ายมันไม่มีแรง
ไม่มีแรงโดยที่ไม่รู้ตัว มันก็เลยล้มไป
คราวนี้เราเดินเราก็ลงขวาหนักๆดิ
ขวาหนักเดี๋ยวก็ไปกระแทกสันหลังอีกอะก็ต้องพอดี
ปึ๊บ พิการเลยคนพิการ
นะ
เดินได้อยู่
ไม่เอาอันนั้นมา
ซ้ายแต่เบาๆไง
เอาเนื้อเพลงให้หน่อยมา
จำเนื้อได้ยัง
จำได้แล้ว บางอัน
อยู่ในกระเป๋าเปล่าเนท
ค่ะ โอ้ยอยากได้กางเกงขายาวหนาว
ฮะ
หัวใจเหิน อะไรเนี่ย
ไม่ใส่
เนทพับเหลืออะไรอ่ะ
นี่อีกเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวจะขึ้นไปบนห้อง
ครับ ฮะ
เดี๋ยวขึ้นไปบนห้อง
ขึ้นไปเอาขึ้นไปก็เอาไปดี
มีเสื้ออีก เดี๋ยวเอาเนื้อเพลง
ถ้ากระเป๋าจะเยอะขนาดนี้
เขาเรียกว่าของในกระเป๋าหรือเปล่า
เออนั่นแหละ
<laughs>
ไหนวะ
อยากกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะเนท
อ้าว นี่ดิคนผิดเป๋าเปล่า
ผิดอะไรนี่เยอะแยะกระเป๋านี้แหละ ไม่มี
นี่ดิ
ลองแค่หาดูไม่เชื่อ เนื้อเพลงพี่เวสไม่มี มีแต่เนี่ยเขินกับตะลึง อ่านยัง
อ๋อมีสองตัวนี่
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหม
ได้เลย
ฮะ
ได้เลย
มันหนาวค่ะ
ก็เอา ขาเสียบเข้าไปทั้งแขนเลย
โซบาแล้ว อยู่ไหนอ่ะ ห้องน้องแคท
อืม
เดี๋ยว อ๋อ อ่า หัว
สวัสดีครับ คุณแนท คุณพันธ์และคุณชายพอมากันนานแล้วหรือยัง คุณไม่ค่อยชัด สุกรักหรือครับ คุณแนทคุณพันธ์
ไปดูในห้องนอนให้หน่อย ไปดูในห้องนอนให้หน่อยดิ
อะไรเนี่ย
โอเค เตียง มันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
เมื่อวานได้ขึ้นไปอ่านเปล่า
อยู่ไหน
ยัดใส่กระเป๋า
อยู่ พ้นใจไม่มา
Just shoot for the star If you feel like and take me ก็ไม่ขึ้นทางนี้นะ Take me away Make it okay Just where I behave You want control So waiting beyond the show โอ้ย
เจ็บบอ
ปัด
ปวดหัวเลยเนี่ย
เสื้อตัวเล็กไปป่ะ
ฮะ
เสื้อตัวเล็กไปป่ะ
ไม่หมายถึงอันนี้
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ดีกว่า
รู้อยู่ เฮ้ยเหมือนหุ่นยนต์เลย เออ
มันยังปิดไว้ดีกว่า
ก็ต้องปิดอยู่แล้ว ไม่เปิดแน่นอน ใส่อย่างนี้ไปตั้งเดือนอะตายแน่
หายใช่ไหม
ก็ต้องประคอง หลังไว้
อ๋อเดือนนึงแล้วหายเลย
เดือนสองเดือน ไม่หายหรอก ยาหมดฤทธิ์ภายใน3 เดือน ถ้าไม่ดีผ่า ถ้าดีก็แล้วไป
เดี๋ยวพาไปหาคนคนหนึ่ง
ต้องแบบดูแลดีๆเพื่อไม่ให้มันฉีกอีกอะแบบ
เดี๋ยวพาไปหาคนคนหนึ่ง
เจอไหม
จบซีซั่นก่อนเน็ต
ฮะ โอ้ยเป็นไปได้ยังไง
เมื่อวานได้เอาขึ้นไปอ่านเปล่า
ห้องแดนนะดูหน่อย เกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด
แขน
ภาพมันจะเบาแต่มันโอ้โห
มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสร นพลังอันยิ่งใหญ่
ยิ้มแล้วครับ
ต่างคนอยู่ไกลแสนไกลกลับมาอยู่เคียง
เพลงช้าเท่แน่เลย
ชิดใกล้ ก่อฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่านพันภาพยังไม่จาง
อ๋ออ๋อ
ไม่เลือนลางจากหัวใจ ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ใจเธอกับฉันไว้เคียงคู่กัน หากเมื่อใดที่กายต้องขาด
โอ้ ย
จะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่า
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั้นพิง
ไร อบอุ่นดังดวงตะวัน
ตักฉันมีให้เธอได้นอนพัก
อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เป็นหน้าเอ่ยเมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน โลกคลายหยุดหมุน ชั่วกาล จะมีเพียงฉันและเธอ
ที่ที่มี
ข้ามผ่านเขตคืนวันอันสวยงาม
ทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ
ผ่านพ้นภาพยังไม่จาง แบตเมื่อกี้ตอนก่อนไปชาร์จมันเหลือเท่าไหร่อะ เหลือเยอะปะ
ครึ่งนะมึง
โอ้ย เราไม่ถนัดอะมีเนี้ย
อืม นะ
มีนี้เราหายใจก็ไม่ถนัดหายใจไม่ถนัด โอ้ย ชิวเวท
บายบาย
หัวใจ กระวนกระวายสับสน หวั่นไหวเพราะใครบางคน โดยไม่มีสาเหตุ ปล่อยมันเป็นไป และเพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด มหัศจรรย์แห่งรัก สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก็ฝันในใจด้วยรักและความผูกพัน เมื่อเธอสบตากับฉัน ต่างพบว่าใจเราไว้วัน เป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่อนผันภาพยังไม่จาง ไม่เลือนลางจากหัวใจ ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ดังเหมือนถูกแรงดึงดูด ใจเธอกับฉันไว้เคียงคู่กัน หากเมื่อใดที่กายต้องห่าง จะอ้างว้างเพียงใดเงียบเหงาในใจเท่าไร อบอุ่นดังดวงตะวัน อ่อนหวานละมุนดังแสงจันทร์ เมื่อเราเอื้อมมือถึงกัน โลกคลายหยุดหมุนชั่วกาล จะมีเพียงฉันและเธอข้ามผ่านเขตคืนวันอันสวยงาม โอ้ยเหนื่อย
เพราะรุ่นเลือกที่มา ใช่ไหม เสื้อเหลืองนะ
ใส่หนาว
อืม เอา
เอาก็ไม่หนาว
อืม
เอาก็ไม่หนาว หนาวขา
บอกให้ใส่ กางเกงใส่ไปในแขนเสื้อ
บ้า
แค่นี้ก็โอเคเป๊ะแล้วนะ
กลัวร้องไห้เพลงนี้อ่ะ
ร้องเป๊ะแล้วนะ
กลัวร้องไห้เพลงเนี้ย
โอ้เน็ตนั่งร้องร้องในขณะนี้โซ่ยืนร้องยังเพี้ยนอยู่เลย
กลัวเลยนะ
กลัวร้องไห้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ วันซอครูปุ้ม จะร้องไห้ทุกครั้งเลยอ่ะ
feel มันเพลงมันมีความหมายดีอะเดี๋ยวขออ่านหน่อย
ความหมายมันดีมากอะแบบ แล้วยิ่งช่วงเวลาเนี้ย
เมื่อใดหัวใจกระวนกระวายสับสน หวั่นไหวเพราะใครบางคน
นึกถึงพวกเรา5 คนด้วย
โดยไม่มีสาเหตุ ปล่อยมันเป็นไป และเพียงเราลองเปิดใจ
เพียงเราลองเปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษ เกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด มหัศจรรย์แห่งรัก โอ้ยลมยาวยาวเพลงนี้ สร้างสรรค์พลังอัน
ต่างคนอยู่ไกลแสนไกล
ยิ่งใหญ่
คือคนข้างนอกอะ
ทุกคนแหละพวกเราอ่ะก็เหมือนกัน
กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้รอวันที่กลับมาอยู่เคียงชิดใกล้ ก่อนฝันใน ก่อฝันในใจ
ก่อฝันในใจเกิดรักและความผูกพันเมื่อเธอสบตากับฉันต่างพบว่าใจเราไว้หวั่นเป็นนาทีที่สำคัญ จดจำต่อไปแสนนาน ตราบวันผ่านผ่านภาพยังไม่จางให้เลือนลางจากหัวใจ โอ้โห ถ้าเพลงจะดีขนาดนี้
เพลงโซ่ก็ดี